สวัสดีครับพี่น้องพี่น้องแฟนเพจทั้งช่องปากนันทพลนะครับ มื้อนี้เฮาสิไปล่ำอยู่อำเภอศรีสงครามนครพนมครับ แต่ว่าผ่านมาบ้านก็เลยแวะมาบ้านครับสิเอาพวงมาลัยมาฝากแม่พวงมาลัยตั้งแต่มื้อเปิดวงพู้นละครับพี่น้อง แพงไว้บ่แก่เด้นี่ บ่แก่จักบาท บ่แก่จักพวง เบิ่งยับเบิดได้ล่ะ พี่น้องเอ้ย ตั้งแต่พุ่นน่ะวันที่29กันยา มื้อนี้ก็วันที่8ล่ะ8กันยาบ่โอ้ย8ตุลาล่ะมื้อนี้ จักมื้อล่ะฮึ9มื้อ10มื้อบ่9มื้อ ยังสุพวงเลยนี่พี่น้องนี่ บ่ทันได้แกะจักพวงเลยนี่ ขอบคุณ แม่ๆพี่ๆ FC สุผู้สุคนนะครับผมเบิ่งมีชื่อสุผู้สุคนเลยนี่ มีชื่อทุกพวงเลยนี่ครับนี่แม่ลิต้าแม่นางแม่อิหยังแน่นี่ ทุกคนนะครับผม จะมาฝากแม่นะครับ สิไปให้แม่แกะบ่ทันได้แกะจักพวงนะครับนี่ เบิ่ง ไปครับเดี๋ยวเอาไปฝากแม่ แม่น่าจะอยู่ในบ้านแล้วครับ ขอบคุณพี่ๆแม่ๆ FC นะครับผมที่ ให้พวงมาลัยมานะครับผมเอามาให้แม่ แม่อยู่บ้านนะครับขึ้นบ้านก็ได้พี่น้องจังซี่ละบ้านก็ดี แม่
อืม บ้านนี้เสร็จโจร
พวงมาลัยมาให้
เสร็จโจรบ้านนี้
แต่มือเปิดวงไปเลยนี่
บ้า บ้าโจรกับถือใจโจรแล้วบ้านนี้ สาธุ
โอ้ยเจริญเจริญเด้อ
นั่งบ่ เอาโชคหมานร่ำรวยเด้อไปทางใดก็ให้โชคให้หมานให้มีคนฮักคนแพงเด้อร่ำรวยร่ำรวย ให้ประสบความสำเร็จในชีวิตคือจังใดให้ได้จังสั่นเด้อสาธุ
สาธุ
รักนะจ๊ะ เสร็จโจรแล้วพี่น้องบัดนี้
ได้เท่านี้ล่ะได้บ่หลายคือเขาดอก
โอ้ยได้สำนีกับบุญสำเร็จเลยล่ะเอาเฮาได้อีก
ได้บ่หลายปานใดประหยัดใช้เอาเด้อ
สาธุ สาธุ ส่งหมานร่ำรวยเด้อผู้ไปหาทางหน้าก็ได้
ให้ได้
นะ
หลายกว่าเขาแน่เด้อ
เออเอา
ให้ได้หลายๆขึ้นกว่าเก่าแน่เด้อ
สาธุ
สาธุ
อยู่ดีมีแหงสำเร็จสุขภาพแข็งแรงก็หาเงินก็ได้แบบนี้นะ
แห้งเด้อ
ขอบคุณช่างภาพค่ะ
ขอบคุณพี่ๆแม่ๆ FC นำนะครับเด้อที่
ขอบคุณทุกคนค่ะขอบคุณที่ยังฮักยังแพงกันคือเก่าเด้อค่ะฝากเป็นลูกเป็นหลานนะคะ
ครับผมขอบคุณหลายๆครับพี่น้องขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ